โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมโซเกอร์ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Cabal Infinite Combo เหมือนเช่นเคยนะ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาบอทดันปีกกันนะครับ ตัวละครผมตอนนี้สามารถบอทดันปีกได้แล้วนะทุกคน หลังจากที่รอคอยมานานมากนะครับ เดี๋ยวเวอร์ชันเนี้ยผมจะทำเป็นคลิปให้แล้วก็บอทให้ดูอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าผมบอทประมาณกี่นาทีนะ กว่าจะบอทได้เนี่ยนานมากเลยนะครับ จริงๆดันปีกมันไม่ควรยากขนาดนี้นะทุกคนถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเวอร์ชั่นนี้เหมือนเขา boost ขึ้นนะ ทำให้มันบอทได้ยากขึ้นนะครับ อารมณ์เหมือนกับว่าเราลง ดันปีก boost 5ของเวอร์ชั่นเก่ายังไงก็ไม่รู้นะ ทุกคนสังเกตเลเวลปีกผมนะ เลเวลปีกผมตอนนี้อยู่แค่ 18กันมาจะ19 เอง คือเพิ่งบอทได้ จริงๆลงมือมันลงได้นานหรือยัง ประมาณ 450,000 ก็น่าจะลงได้แล้วนะครับ 400,000 กว่าๆเนี่ยน่าจะได้แล้วล่ะ แต่มันใช้เวลานานนะคือแบบ เราก็ทำงานใช่ไหมล่ะ เลิกงานมาเราก็อยากไปลงพวกเทมปัสอ่ะ พอเวลาเราเล่นก็หลังเลิกงานก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ คือถ้าจะเสียจากไอเนี่ย9รอบเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ มันจะตกรอบแล้วประมาณ 20 กว่านาทีนะถ้า 400,000 ต้นๆ ตอนนั้นรู้สึกผมจะเคย test อยู่ 450,000 ป่ะหรือ 440,000 วะ ประมาณนั้นนะ คือรอบหนึ่งก็ประมาณเกือบๆ25 นาที ดันให้มา 25 นาทีนะครับ เวลาต่อรอบ ถ้า 9 รอบก็โห 2 4 6 โอ้โห ไม่ใช่สี่เฮียเกือบ 3 ชั่วโมงอะนานมากเลยนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรนะ ตอนนั้นผมก็เลย ไม่เลือกที่จะมาลงมือนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนั่นแหละ เอาเวลาไปลงดันใหญ่ ไปลงเล่นกับเพื่อนดีกว่านะ อันนี้เราก็ดูไปด้วยกันเลยแล้วกันนะครับฐานรับจ้างก็ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีหยวนนะครับ เอลิโอเนล แล้วก็ Corrupted Blader นะครับ หยวนก็ damage นะครับ ช่วยเราทำ damage ได้เยอะมากนะ มันเพิ่งเข้ามานะครับ ใน patch ล่าสุดนี่แหละ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 1,000 บาท แต่ถ้าหักลบกับค่า gem ก็ประมาณ 800 แหละ ถ้า rate ปัจจุบันนะ แล้วก็มีเด้งเกต มี Corrupted Blader ก็ช่วยได้เยอะนะครับ combo กับหยวนก็เอาเรื่องอยู่ เท่าที่ผมลองบอทมาเนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคนะ ประมาณ 20 นาที รอบหนึ่งนะครับ 9 รอบก็โอ้โห นานนะครับ เราใช้ gem รีด้วยนะทุกคน นวัตกรรมใหม่นะ อันนี้คือบอทให้ดูนะครับ ผมจะไปไล่บอทดันที่เวลามันไม่ได้นานเกินไปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ Blader ก็ประมาณนี้แหละครับ จริงๆอ่ะ ถ้าตอนนี้ประมาณ 20 นาทีใช่ไหม ประมาณ 460,000 ก็น่าจะได้แล้วมั้ง 460,000 ป่ะ 460,000 470,000 แต่ค่า damage อาจจะต้องแรงหน่อยนะครับผมเปิด stat ให้ดูเลยแล้วกันนะAttack Ability ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สังเกตตรง PVE ด้วยนะ ก็ Ability ทั้งหมดอยู่ที่ 282 2746 นะครับ ส่วน Defense Rate ก็ 191410 นะครับ ส่วน PVE ก็ดูเอาข้างล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยมันดูตรงนี้ดูได้นะครับ แล้วก็ไอเทมสวมใส่เผื่อคนมาดูอยากเห็นนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ หลักๆที่มันเพิ่มขึ้นมาก็จะเพิ่มมาจากสมุดนะทุกคน หรือคอลเลกชันนะครับ สมุดผมค่อนข้างจะแน่นมากนะ ก็เลยทำได้ค่อนข้างจะโอเคมาก ขนทองผมไม่ได้ใส่นะ เห็นหลายคนถามหา แต่ก่อนมันราคาแพงนะครับ และทำไมถึงใส่ขัด 10 กับไอเนี่ยขนดำ10 ใช่ไหม เพราะราคามันได้บวก 10 ไง ถ้าเทียบกับขนทองตอนนั้นนะมันคุ้มกว่านะครับ บวก 10 ขายง่ายนะครับ ในอนาคตเราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายขึ้นด้วย ไอ้ขนทองอ่ะแต่ก่อนอ่ะตอนซื้อพวกเนี้ยแม่ง 300,000 กว่าแพงกว่าอีกนะครับ บวก 7อ่ะแพงมาก ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 200,000 กว่า 200,000 กว่าเนี่ยผมไปทำสมุดผมได้ damage เยอะกว่าอีกนะ ไปไล่พวกหน้า damage อ่ะ สมุดเวอร์ชันนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ มันเยอะจริงๆนะ พวกหิน Extreme ก็ได้ crit damage ตั้ง 18เนี่ย ต้นทุนถูกกว่าทำขนทองบวก 7 ตั้ง น่าจะครึ่งต่อครึ่งเลยมั้ง อันนี้ก็เป็นนวัตกรรมนะครับ นั่งผ้าแล้วก็ดูบอทไฟ มา หลังจากนี้ก็คงขยับเวลปีกได้นะครับ ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะแล้วก็กิลผมจะเลเวล 12 แล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ เท่าไหร่วะ 11 นะครับ ก็คะแนนขาดอีก 3,000 ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ 30,000 นะครับ ประมาณ 30,000 ป่ะ ก็ level up เป็น 12 ก็จะตันเลยนะครับ ก็จะรับคนเพิ่มได้อีกนะ ปัจจุบันอยู่ที่ 69 คนทับ 80 นะครับ แต่ว่านั่นแหละ ใครอยากเข้าก็ทักมาที่เพจได้นะครับ ใครที่เข้า Discord ได้ก็จะดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วก็ปล่อยกันไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับ เบสก็ใช้แบท3อยู่แล้วนะครับ ในการบอทดันนะครับ ปัญหาของบอทดัน auto เนี่ย คือ ถ้าเป็นพวกสายตีใกล้สายดาบนะ คือมอนบางทีมันไม่ได้รวมให้เราไง และระยะค่อนข้างจะแคบนะครับ ยิ่งเป็นเบสด้วย แต่ถ้าเป็นสายเวท เคลียร์ได้ง่ายจริงครับ แต่ว่าจะลำบากตรงบอสนะครับ ตรงนั้นก็ต้องระวังหน่อยนะ จะเจ็บมากๆนะครับบอสอะถ้าเป็นสายเวทถ้าของ ระดับแบบไม่ได้มากเกินไปอะ ไม่ได้มากเกินไปนี่คืออะไรวะ มันต้องระดับหนึ่งอะเอาง่ายๆ ไม่งั้นมันเจ็บนะครับ ก็ทหารรับจ้างแนะนำเป็น 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นสายเวทรู้สึกจะเป็น Corrupted Force Archer นะ ก็เปลี่ยนเข้ามานะครับ หยวนแนะนำให้ซื้อไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าเกมที่เรารักเนี่ย เรามีประสบการณ์จากตัวเกตแล้วใช่ไหม ถ้าเราไม่ซื้อในช่วงโปรโมชั่นที่มันเปิดให้ครั้งแรกเนี่ย ครั้งต่อไปจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราซื้อได้ลำบากมากๆนะ หลังจากนั้นนะ สวมใส่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เปิดให้ดูนะ พวกกำไลเจาะเกาะหัว rate 24 boost เป็น 26 ได้นะครับ พวกดาบ EX5 นะครับผม 2 เล่ม อันนี้ก็จะทำเป็น Max MM ในอนาคต EX4 ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูคร่าวๆ หลักๆสังเกตที่ Attack Ability กับ Defense Ability นะครับ เราดูค่าพลังตรงส่วนที่ผมเปิดให้ดูแรกๆอ่ะ มันทำให้เรา จะประมาณพลังที่สามารถบอดได้นะครับ น่าจะ 400,000 470,000 ก็น่าจะได้แล้วมั้งเบสผมว่าประมาณ 470,000 ป่ะ น่าจะพอดี แบบเผื่อตายด้วยไงประเด็นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าเราตายแล้วเราจบได้ทันมันก็โอเคนะครับ เวลาดันมันให้น้อยอ่ะจริงๆ ถ้าเวลาดันมันให้เยอะกว่านี้ มันจะจบได้ง่ายกว่านี้นะครับ หลายๆอาชีพนะ มันให้มาแค่ 25 นาทีอ่ะ มันดูน้อยนิดไปหน่อย คือถ้าเราสามารถตาย ตายเกิดตายเกิดแล้วก็บอทต่อได้ให้มาสัก 40 นาทีก็จะง่ายกว่านี้นะครับ หรือไม่ก็ให้เหมือนดันอื่นอ่ะ 1 ชั่วโมงอ่ะ แต่โดยรวมมันก็ไม่ควรยากขนาดนี้นะ ถ้าผมอยากเร่งเวลาตอนบอทก็สามารถใช้ยาจีได้นะครับ หรือใครอยากบอทแล้วแบบมันขาด damage หรือว่าแบบนิดๆหน่อยๆสามารถใช้พวกยาจียาช่วยได้นะครับในการบอท ไอ้พวกนี้ก็ได้มาจากคอลเลกชันทั้งนั้นเลยครับ ยัดมาพวกกิจกรรมเยอะมาก ไปยัดเอามาใช้ได้นะครับ เดี๋ยวบอสตัวนี้ตายผมเปิดสมุดให้ดูแล้วกัน เฮ้ย ต้องเคลียร์ข้างในด้วยนี่ว่ะ เพราะว่าจะได้เปิดให้ดูทุกส่วนเลย ส่วนนี้ก็เปิด rune ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใครอยากดูแบบลงมือก็เดี๋ยวผมลงในช่องหลักให้ด้วยแล้วกันนะครับ เป็นเวอร์ชันลงมือนะทุกคน ไป ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวก Def Int Strength เนี่ยครับ ลองดูได้นะครับ อนาคตก็จะเปลี่ยน 2 ตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าต้องใช้เป็น rune ใหม่ที่เข้ามาในอนาคตไง พวก Final Damage ผมก็ไม่ได้เรียนนะตอนนั้นนะ ด้านปีก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปเล็กน้อยนะครับ เท่าที่ดูมาไม่เหมือนเวอร์ชันก่อน อันนี้เด็กโปกนะครับ ตายก็เคลียร์มอนนะครับ อันนี้เป็นตัวตีไกลนะครับ สายดาบก็จะเคลียร์ได้ลำบากเพราะว่ามอนมันตีไกลไง แต่ถ้าลงมือก็สามารถลากไปแถวๆหน้าประตูแล้วก็ช่องแคบตรงจุดที่เราไปตีเด็กโปกเมื่อกี้ได้นะครับ มันก็จะมารวมให้นะ อันนี้เรามาเวอร์ชันบอทไง คือมันก็ support ผมได้เยอะขึ้นนะ ประหยัดเวลาผมขึ้นเยอะมากเลยนะ เพราะว่าปีกเนี่ยส่งผลมากเลยนะครับ ปีกอะผมบอกเลย เลเวล1อ่ะจะได้ เลือด1 Attack 1 Def 1 นะครับ ไอ Def กับ Attack นี่ทีเด็ดเลยนะ บอกเลย ส่งผลเยอะมากนะครับ แล้วก็สามารถมา train ตรงนี้ได้อีกนะครับ มัน support เยอะมาก จัดได้ว่าดีจัดๆ อันนี้ก็เคลียร์มันก็จะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ หลักๆเสียเวลาตรงไอ้ตัวนี้แหละ อย่างที่บอกถ้า damage ไม่ถึงแล้วก็ถ้ายืนไม่ค่อยไหวก็จะลำบากตรงนี้นะครับ สายเวทก็จะโดนเจ็บมากนะทุกคน ส่วนสายดาบก็ค่อยๆเคลียร์ไปแบบนี้แหละ มันจะทำตรงนี้เสียเวลาเยอะมาก หลักๆนะ เดี๋ยวผมเปิดสมุดให้ดูแล้วกันยังไงเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะว่ามันเคลียร์มอนประมาณนี้ค่อยๆตีไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวตอนบอสผมกลับมาเปิดให้ดู อันนี้ผมจะแสดงทั้งหมดให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันประมาณไหนนะสมุดผมเป็นเด็กเรียนนะครับ ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่สมุดผม พวกคีดามงคี damage ผมยัดหมดนะครับเดี๋ยวอ่ะ ดูนะ ปึ๊บปึ๊บร้อยร้อยร้อย160เปอร์160เปอร์90เปอร์เต็มเลยนะครับดูดิ ดู <laughs> อย่างเยอะนะครับ ลงไปเรื่อยๆผมไล่พวกหน้า damage หมดเลยนะ เนี่ยดูดิ60 60 30 60 30 60หมดเลยอะดูดิ อย่างไอ้ตรงนี้ก็มันจะมีในส่วนของพวกอันนี้ช่วยใช่ไหมล่ะสามหน้าหลักหิน EX ที่ผมบอกคุ้มมากนะครับ ตอนนี้มันทำได้ถูก เพราะหิน X5 เหลือ 20,000 กว่าๆเอง เอามายัดได้ไม่ต้องไปลุ้นนะครับ ถูกมากนะครับที่18เนี่ย Cancel Ignore Pene เนี่ยใช้นะครับ ตัวนี้สำคัญนะใช้ แล้วก็ Def 60 คุ้มมากนะ ปัจจุบันคุ้มจัด เนี่ยเยอะมากนะบอกเลย Special ผมก็ทำไปหมดแล้วนะครับทำเยอะมาก แน่นจัดๆ หลักๆก็อย่างที่เคยบอกไปย้ำอีกทีดูที่ Attack Ability นะ แล้วก็ Def Ability นั่นแหละครับแถวๆเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ย ลองไปเปรียบเทียบดูมันก็จะลงได้ง่ายขึ้น ผมยังไม่ชินเลยเว้ย แต่ก่อนมันเป็นเลขฟ้าเลขแดงไง ตอนนี้มันเอามารวมกันหมดอ่ะ ก็เลยดูได้ลำบากนะครับ แต่มันก็เป็น patch ของ Cabal patch ใหม่ด้วยแหละ หลายๆอย่างของ Cabal ที่เป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้า ก็โดนปิดตัวไปหมดแล้วนะครับ เขาจะทำให้มันเป็น patch ไอ้นี่แหละมั้ง patch Galaxy นี่แหละ ก็ แล้วก็ตอนที่ผมบอทเนี่ยผมกดไอ้นี่ด้วยนะ ลืมบอกเลย ไอ้ Superior กับพัทนะครับ มัน support เราได้เยอะมากนะครับ แนะนำให้กดด้วยนะ 30 วันนะครับ เดือนหนึ่งเราก็จะเติมเมี่ยมแล้วก็ Superior กับพัทนะครับ ประมาณนี้หรือใครจะเติมพวก ไอ้ Platinum Buff มันก็ช่วยได้นะเนี่ย มันก็ช่วยได้นะ บางคนเขาก็มาเพิ่มกัน 30 วันก็โดนไปอีก 20,000 แต่ผมไม่ได้ใช้ตรงนี้ผมไหวอยู่นะครับ หลักๆก็นี่ เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่าตรงนี้ นี่ Superior กับพัทนะครับ กดไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันทำให้เราแปลงร่างได้ถี่ขึ้นนะครับ มา combo กับตัวเกตเนี่ยเอาเรื่องจัดเห็นไหม ผมแปลงเรื่อยๆเลยนะครับ และที่สำคัญมันจะได้พวกตั๋วด้วยนะครับ ตั๋วก็ไปแลกใบดันฟรีได้นะ เนี่ยพวกเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้ใส่กำไรกิวนะ ถ้าตอนไหนเราได้กำไรกิวมาก็ปล่อยบอทก็จะได้เวลาที่ดีขึ้นนะครับ แต่นี้ผมปล่อยในเวอร์ชั่นปกติให้ดูก่อนนะ แล้วก็ในส่วนของกล่องกิวก็ เอามาใช้ได้นะครับ ทุกคนตรงนี้มาใช้ได้ เร่งในส่วนของเวลาได้ดีมากๆเลยนะ ก็จะบอทได้ก็นานอยู่นะเนี่ยมันกี่เดือนแล้ววะเนี่ย4 เดือนป่าวะ เกมเปิดมาเนี่ยนานอยู่ <laughs> กว่าจะขึ้นไปเวล100ก็คงจะอีกสักพัก gem รู้สึกจะรีรอบแรกรี15 gem รอบ2ไม่รู้ว่า15 gem เหมือนกันป่ะ เดี๋ยวจบตันผมรีให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ วันละ9รอบไปอย่างน้อยๆอะ รอบหนึ่งก็20นาทีอะของผมก็ประมาณ3รอบ1ชั่วโมง โอ้3ชั่วโมงอะครับวันหนึ่งอะ ก็บอทตรงนี้3ชั่วโมงแล้วนะ ใช้เวลาเยอะมาก นั่นแหละครับแต่อย่างน้อยมันก็คือการบอทพยายามทำให้มันบอทได้แล้วกันนะครับ ไอ้ดันอย่างเงี้ยดันทะลึ่งปั๊บ แต่ว่าไอ้ดันเทมปัสดันทะลึ่ง nerf งงเหมือนกัน นี่ครับต่อยไปครับ หลักๆจะเสียเวลาก็ห้องนี้แหละส่วนใหญ่อะ ห้องตรงเคลียร์มอนที่เป็นมอนตีไกลอะ stat ตรงนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นอาชีพ Blader นะทุกคนอย่าลืมนะเว้ยเป็น Blader นะ บางอาชีพอาจจะยืนสบายกว่านี้นะครับแต่ว่าเรื่องของ damage มันก็จะไม่เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของสายเวทก็จะเจ็บมากกว่านี้นะครับอาจจะต้องเพิ่มค่าพลังมากขึ้นอีกหน่อย แต่ว่าสายเวทเพื่อนผมบอทรู้สึกจะประมาณ 500,000 นะ แต่นี่มันก็ใกล้แล้วล่ะพอๆกันแหละ ตัว FG มั้งตัวนั้นนะ นี่ แพทนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ ไอห้องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกมอนมันค่อนข้างจะรวมให้อ่ะเนี่ย มันมีปัญหาไอห้องเมื่อกี้แหละไอที่มันเสียเวลาไอ เอเลี่ยนนะ ดันทะลึ่งตีไกลไง เนี่ยพอเป็นไอพวกนี้มันรวมให้นะเว้ยเห็นไหม ส่วนใหญ่อะรวมให้หมดเลย มันก็จะไม่เสียเวลาเราไม่ต้องลากเองเลยอะจริงๆลงมือเราเปิด auto ก็ได้นะตรงนี้ ฟาท่านผมใช้เป็น3สูตรนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ฟาท่านนะเผื่อใครอยากใช้นะครับอนาคตถ้าผม damage ถึงจริงผมก็คงใช้แค่ท่า B แหละ เหมือนฟาร์มใจเขียวแต่เนี่ยฟาร์มดันเราสามารถใช้ฟาท่านเพิ่ม damage ได้นะพยายามเน้นเป็นที่ท่า B นะ base ท่า B จะกว้างกว่านะครับ BBAB นะครับ BBAB แล้วก็ AABA นะครับ ถ้าจะให้พูดเป็นชื่อสูตรก็ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูผมจะใช้เป็น อะไรเนี่ย Reckoning Fertility นะครับ Reckoning Fertility พวก Max Rate พวก Rate นะครับ ตรงนี้อยู่ที่2สูตรนะครับ BBAB ไอเนี่ย2สูตรนะแล้วก็ใช้เป็น Fatal Attack นะครับ1สูตร ก็จะเน้นไปที่ค่าของ Key Damage Max Rate นะครับ แล้วก็ค่า rate นะครับมันจะเพิ่มขึ้นมานะตอนฟาทันก็จะช่วย support ได้เยอะมากเห็นปะพอมี superior กับทหารกองทานเกตคือผมแปลงได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันควรจะมีแต่ถ้าใครไม่ไหวอย่างที่บอก Platinum Buff ตรงนั้นนะช่วยได้นะ เพราะว่ามันยังไม่มีกล่อง95 gem ต่อสัปดาห์มาให้ใช้อะ ถามว่าลงทุนเมี่ยม superior อะไรพวกนี้ไปอะคุ้มไหมคุ้มนะครับ ต่อเดือนยังไงก็คุ้ม เราสามารถคืนทุนได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ ยังไงก็ควรมีนะครับ พวก พรีเมียมอะเพราะว่าไม่งั้นเราโดนเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ตอนขายของระวังหน่อยนะ ไอเนี่ยเจ็บนะครับ สายเวทอะบอกเลยนะโคตรเจ็บ เนี่ยผมยังเจ็บเลยดูดิ สายเวทอะเจ็บมากนะ อันตรายนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ถ้าใครที่ลงมือนะครับ อาชีพนักธนูยิงฟรีอีสปอร์ตนะครับ ตรงเนี้ย แต่ว่านักธนูก็จะมาถึงตรงนี้ก็ใช้ของมหาศาลมากๆนะ ไม่มี damage นะ แบท2ของนักธนูนะ แต่ถ้าบอทก็คงเป็นแบท3หมดแล้วครับ ธนูนะ สายเวทก็จะเจ็บนะ ตรงนี้ต้องระวัง นี่เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เก็บ stat นะ พอฟาท่านเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูฟาท่านแล้วดู stat นะ ป้าบ เห็นไหม2ทีแล้วก็จะได้พวกเห็นไหม max rate พวก rate ก็จะเพิ่มเป็น 67 เปอร์เลยนะครับ จาก 60 เปอร์ แรงมากนะครับ ไป หรือใครจะใช้เป็น Reckoning Fertility 3 สูตรก็ได้นะ เพิ่ม crit damage rate max rate max rate ก็จะขยับเป็น 10 เลยนะครับผมก็จะได้มากกว่านี้แต่ว่ามันจะลด def เราเยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะใช้เป็นไอ้นี่นะครับ ประมาณนี้แหละเน้นไปที่ค่า crit damage นะครับ เอา rate max rate 2สูตรเนี่ยแล้วก็ crit damage แบบเวอร์รวมกันเยอะมากนะ crit damage ที่เพิ่มขึ้น รอดูฟาท่านนะ เบเบทุกคางสายฟ้า เพียฟาท่าน ใช้แค่ฟาท่านจังหวะเดียวนะ ฟาท่าน1พอนะครับผม crit damage อยู่ที่289เลยนะครับ เยอะมาก ต้องบอกอย่างนั้นกำไรเซียน่าขายออกแล้ว ขายถูกได้ถูกจังหวะจริงๆ เฮ้ยไม่ใช่สิ ขายออกได้ถูกจังหวะจริงๆ ขายถูกอะไรเนี่ย นวัตกรรมนะครับ เดี๋ยวลงมือก็จะมีเวอร์ชั่นให้ดูนะ น่าจะประมาณครึ่งต่อครึ่งเลยครับ 10 นาทีต้นๆ ไม่น่าเกินนี้ แล้วก็ล่าสุดนี้ผมเพิ่งได้มา 50M นะ ไอ้กล่องเงินของบอสเนี่ย มันจะได้อยู่ที่สูงสุด 100M นะ ถ้าจำไม่ผิด จะมี 100M มี 50M 50M ผมได้ละแต่ส่วนใหญ่จะออก 1M 2M นะเว้ย เนี่ยดูดิเจ็บมากนะครับ ป้า เก็บไปครับ แต่บอสมันก็ไม่ค่อยจะโดนหรอกครับตีอะปึ๊บ แล้วก็ตีบอสครับ ตึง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 ไป Leg Knocking Fertility ใบเบดลูกข่างสายฟ้า แล้วก็คำถามที่หลายคนถามเข้ามานะ เรื่องของการลงดันเนี่ย แบท3แต่ละอาชีพเนี่ย ฟาท่าน3นี่จำเป็นไหม ฟาท่าน3จังหวะครับ ถ้าลงดันนะมีแค่ GL นะครับที่ใช้3จังหวะ ไอ้ที่เหลือเป็น1จังหวะหมดเลยนะครับ มี GL แหละ เพราะว่า GL มันต้องใช้ฟาท่าน3ตอนโยนไง damage แรงมากนะครับ เนี่ยปัญหาคือไอ้พวกนี้เห็นไหมไอ้มนุษย์ต่างดาวเนี่ยไอ้สัตว์เอเลี่ยนเนี่ย แล้วก็รู้สึกจะได้ไอ้พวกนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ AP เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ไป ปล่อยไปปล่อยไป ตอนนี้ผมก็พยายามทำตัวละครผมให้เป็น EX5 อยู่นะ EX5 มันเหลือแค่2ชิ้นนะอยากได้5ทั้งตัว เฮ้ยสร้อยเพน6นะครับ ราคาถูกลงนะ แสนเดียวเองคุ้ม ปึ๊บปึ๊บเนี่ย เหลือ2ชิ้นนะครับ เท้าจะเปลี่ยนในอนาคตนะครับ ผมจะใช้เป็นเท้าซิกนะครับ เท้าซิก M14 รู้ว่างอะเคยเห็นใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันราคาแพงเวอร์มากเลยนะครับ คือจริงๆอ่ะมันจะไม่แพงขนาดนั้นเว้ย ถ้ามันมีไอเทมปลดผูกมัดตัวละครมา ก็คือ patch ต่อไปที่กำลังจะอัพในสัปดาห์นี้แหละมั้ง patch Golem อะครับ มันจะอยู่ใน map 180 นะครับ มันสามารถมาปลดชุดแล้วก็โยกย้ายตามตัวละครได้ แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นเนี้ย พอปลดแล้วมันจะขายได้ไหม หรือว่าต้องมีไอเทมผนึกชุดออกมาเหมือนค่ายเก่านะครับ ต้องรอดูกัน ผมก็รอแบบนั้นแหละครับ รอให้มันถูกแต่ก่อนมัน 400,000 เอง แต่ตอนนี้แพงชิบหาย แม่งเป็นล้านเลยมีชิ้นเดียวด้วย ผมไม่คุ้มที่จะซื้อ เราสามารถตี X ไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนในอนาคตอีกที แต่กว่าผมจะเปลี่ยนผมก็ต้องไปทำแหวนเทมปัสก่อน แม่งไม่ drop ให้ผมเลย คือผมต้องได้แหวนเทมปัสแล้วก็ ขนทองบวก7แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไปทำสมุดทำอะไรมาหมดแล้วไง ก็ตั้งเป้าหมายประมาณนี้นะครับ ในเดือนนี้อยากได้ EX5 อีก2ชิ้น แหวนเทมแล้วก็ขนทองบวก7นะ โอเค ก็จบตันแล้วนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็วันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงแหละ9รอบ เนี่ย พอเต็มแล้วก็รีอีกรอบนะครับ อ๋อ รีรอบแรก 15 gem รีรอบ2 30 gem นะครับ ก็วันหนึ่งก็ต้องลง9รอบแหละ มันถูกมากนะ รีได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลารอนะ เนี่ย ส่วนไอ้กล่องสุ่มเงิน พอเราเปิดเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับเวอร์ชันก่อน เวอร์ชันก่อนขวดเงินเนี่ยกดดูได้นะ พอจะ cap พอไปขิงอะไรได้ใช่ไหมล่ะ cap ไปขิงกันอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนเนี้ยกดรับมันจะขึ้นตรงข้อความข้างล่างนะครับ อ้าว นี่มันจะขึ้นตรงนี้ ผมลืมเปิดไว้ เนี่ย 1M เห็นไหม มันจะเพิ่มบอกตรงนี้นะ น่ารักมาก น่ารักที่สุด 1M 2M ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละครับ 1M 2M เนี่ยที่มันจะออกอะ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ